BMW 525i SE มาพร้อมดีไซน์สวยหรูดูน่าเกรงขาม มีความสง่างามเฉพาะตัว ดึงดูดสายตา ภายในตกแต่งลายไม้ กว้างขวาง เบาะนั่งสบาย ช่วงล่างสมบูรณ์ สมรรถนะแรง ให้การตอบสนองการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม BMW 525i คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 2,400 ซีซี ระบบเกียร์อัตโนมัติ พวงมาลัย Multi-Function หุ้มหนัง 3 ก้าน ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control จอ command พร้อมปุ่มควบคุมบริเวณคอนโซลกลาง เบาะหนังสีเทา เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า พร้อม memory ได้ 2 ระดับ ระบบปรับอากาศแยกปรับอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาและด้านหลัง ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ม่านหลังปรับไฟฟ้า รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิส รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ